โอ้ต้องมีล่ามแปล
ว้ายจะมีแหละเนาะ
หัวหน้าวงเขาคือเก่งแท้
เก่งเหรอเนาะ
ปาดตัว
โอ้ย อิซุเมะ
ฟังฟังฟัง
อิซุเมะซิ ขอขอโทษลุงเอ่อสิสัมภาษณ์ว่าสิถามว่ามื้อนี้มาแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านผือมีความรู้สึกดีใจบ่นะ
โอ้
อิซุเมะจะมาจะมาชูชาบ้านผือจะจะมาจั่ว
จักวายเนี้ย
มึงเป็นญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นไอ้กูเนี้ย
ขายหนากันแล้ว
เออ
ให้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 
มาเห็นว่ามันเริ่มมาให้แล้ว
โอ้ ให้แล้วให้แล้ว
อืมอีจุบดอก
มัด
เดี๋ยว
จังน้อยก็มีบักเทปเรียบว่าเนี่ย เอ้ยอีจืออีจุบดอกแล้วจึงจะบ้านผือจึงจะ
ไอ้เจ้าหาแต่เล่นเจ้าข้าหรอ
เออ
จิ๋วเสียหาหยัดฝนตกนะ
ไปเข้าใจอยู่
เนี่ย
ญี่ปุ่นว่าย่านฝนตก
แมน เออเพิ่นเพิ่นดีใจนะเห็นคนงามเพิ่นเลยตกใจ
อ๋อ
กันอีจุบจะมาจะมาจะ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 
เออเจ้าจ๋าเจ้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 าป้าไม่ได้โค้ไปเลย
แน่นอนหรอครับ
ไปพี่ซ้ำนี่น่ะ
โมสนี่แหละ
หางเครื่องเสียงอีสานมีสองร้อยมีสองร้อย
สู่เสียงอีสานบ่ได้ดอกนะ
โอ้
คน
ยปาดนี่อุดมสมบูรณ์
นี่ผู้หนึ่ง
นี่คนหนึ่ง
ไป
แน่นอนว่าหางเครื่องเสียงอีสานมีสองร้อยชีวิต
สองร้อยชีวิต
หางเครื่องเสียงอีสานมีสี่ร้อยชีวิตครับ
ใส่สี่ร้อย
มีสองร้อยมีสองร้อยรวมกันเป็นสี่ร้อยชีวิต
ปาดตัว
ชีวิตอย่างนี่
ชีวิตฉีกกระตือ
โอ้
บ่ได้ประกวดขี่กระตึก
อ้าวแสดงแล้ว
เอาเริ่มเลย
พี่น้องที่เคารพรัก ถึงนาทีที่พี่น้องรอคอย นาทีที่น่าตื่นเต้น คอนเสิร์ตตอน
อ๋อมันคือหาสิไปกินไก่แต่บัด
ห่างเอ้ยมึงไปยังคือเหตุเป็นตะยานแท้ อีตัวมันจะเป็นตะยานสุดๆ
นี่ไอ้ไก่ไก่อะไรที่ใจอ่ะ
เออแล้วก็ใจ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เอาละ กูว่ามันจะไปล่าป่าเว้ย ก่อนจะทำการแสดงคณะเลียงอิลาโลต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องสก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นโรคหัวใจ โปรดระวังหัวใจของท่านจะเต้นแรงผิดปกติ
ปาดตัว
เดี๋ยวหัวใจของท่านจะเต้นออกทางหูนะฮะ
ปาดตัว
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพบกับพิธีกรด้านหน้าเวทีได้เลยครับขอเชิญตบมือนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ห่วงเวลานี้พี่น้องจะได้พบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตเลียงอิลานต้านยาเสพติด คนกินอยู่ไม่ได้คนขายไม่ได้อยู่
เอาไปยังคือสิบดีอยู่
อ๋อมันก็ตายนั่นละ
อืมตาย
คอนเสิร์ตเลียงอิลานวันนี้ พี่น้องพร้อมที่จะชมหรือยังครับ
บ่แห้ง
โอ้ยเบิ่งหมอลำจะไหนบ่มีชีวิตชีว่าอุบาท อันเขาถามหยังก็บ่ตอบอันนี้ก็ถามบ่เป็นจังหวะให้ว้ย
อ้าว
อันเบิ่งหมอลำจะไหนพร้อมหรือยังครับเลยอ้าปากซีวีอยู่จังสิ ตอบแห้งๆมันสิขายหน้าเขาตอบแห้งๆเด้อพร้อมยังห้องอ่ะ
พี่น้องพร้อมที่จะชมคอนเสิร์ตเลียงอิลานหรือยังครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วแต่เรายังไม่พร้อม
บ่ได้ บ่ได้เบิ่งเด้อมื้อนี่
เจ้าว่าตัวเห็นแต่ยายเจียมจีเต้นแล้วคือบ่เต้น
เฮ้ย เอาโคศกไหม เปรียบยามืออาชีพมือเก่ามือเก่าต้นฉบับ แน่
นี่โคศกมืออาชีพ
เออ
อ่ามันคือหมีแพนด้าแท้
เอาเปิดงานพอเปิดงาน
เดี๋ยว
เออไม่ต้องตาคอย
<laughs> ผมว่าเห็นไว้เนาะ
คนตาบอดบ่เห็นเว้ย เปิดงานเปิดงาน
ก่อน เดี๋ยวก่อนที่เปิดงานต้องเปิดแว่นก่อน
เปิดให้ยังเว้น
เอาเปิดให้ไม่ได้เห็นหงเบา
โอ้
โอ้ยบ่เกี่ยวกันเลย
บ้านพักเลียงอิหร่าน บ้านเลขที่สี่ สี่ และก็สี่
คือหลายสีเถอะ
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออหยุด
หยุดหยุดหยุด
เขา
บ้านน้องใสบ้านเสียงอีสาน
บ้านไม่บ้านไม่น้องใส่บ้านเขาอดตีจักบาทบ่ บ้านเฮ้ย
บ้านหนองบ้านหนองใสบ้านเขาติ เอาไม่ก็ได้ บ้านหนองขุน ตำบลหนำนาคอง อำเภอรอบเมืองจังหวัดอุดรธานอน
อยู่สายอยู่ใสอุลีธานอนอยู่ใสตั้งอยู่ใส
เอาว่าเคยเห็นสันว่า
บ่
เอ้ยตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับอุดรธานีหันเด อย่าซัวอะไรไหม ช่วงนี้เชิญท่านพบและชมและสัมผัสผลงานด้านหน้าเวทีของเลียงอิหร่าน ซึ่งมีห้าหกคนกว่า ได้นะโอกาสนี้เชิญครับท่าน
ศิลำเลียง นางหมาขาว นิทานเรื่องนี้มีคติเตือนใจ แต่ว่าผู้ใดสิเป็นนางเอกกู
เฮ้ยให้กูกูกูคือสิคือโกโมอยู่
กูกูเป็นนางเอก
แต่ว่านางเอกเรื่องนี้ต้องเป็นหมา
ดอก ว้า
เป็นเจ้า
อีอีจืนเป็นนางเอก
บอกว่าให้กูเอาเขาให้หมากินซะ
อ่ะเอาบ่มาเป็นนางเอก
กูไม่อยากกินขี้
แม่แม่แม่เจ้ามาเป็นนางเอกเร็ว
คือกูย่านสูเห็ดกูคือย่ายแหลม
มันสิแพ้เขาเร็วๆฟ้าวฟ้าวฟ้าว
แพ้กระซ้ำกูว่าเป็นให้ไผเป็นกระเป็นรถ
เอาตัวสี่คนลงมาตีให้
ยังไง
อ่ะนั่งนั่งเลี้ยงหนากระดานก่อน
เอาไหน
นับหนึ่งถึงสิบผู้ใดตกสิบผู้ใดว่าสิบผู้นั้นเป็นหมา
ยุติธรรมดีไหม
อ่านั่งเร็วประชาธิปไตย
สาธุเด้อสิบจะตกกูเด้อ
จังสิให้นางเอกเป็นหมาเลยนายสิให้ลูก ลูกหมาเป็นนางเอกไปสิไข่นอก
เออนับจากทั้งหมดอ่ะ
เอาเลยป่ะ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ดโอ้ยผ่าน
แปด
เก้า
สิบเอ็ด นับไปบอด กูนั่งอยู่หมองสิบเอ็ด
อย่าเจ้าอย่าโกงจังสัน
ไม่ได้กองนี่กูอยู่หมองสิบเอ็ดนะ กูว่าได้ว่าสีแม่
เอาไม่ยังเป็นสิวะ
นับไหม
เอาให้โอกาสอีกเจ้านึง
ไม่
มันคือลำไล่แถงอีนี่
กูไม่อยากเป็นหมาเว้ย
เอาไหมด้า หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
เป็นหมาเป็นหมา
สองแล้วสองแล้ว
สองกระสัง กูนับมามันยังนับน้ำกูอยู่กูอยู่ที่มันนี่นับไหม ไม่กูว่าเสีย
มันลำไล่เถอะเอาอีกทีหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
เป็นรถเป็นรถ
เป็นเยอะนี่เป็นหมาจะดิ
มึงเจตนาที่ให้กูเป็นเนี่ย
เร็ว
กูเบาสมอื่นมาต้องนับกูนับกับพวกฝ่ายสองคน
เอาสองกับสอง
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
อีกวะ
ให้กูนับก่อน
โอ้มันเป็นน้ำนับก่อนเอา
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
พี่น้องครับ ต่อไปนี้พี่น้องจะได้เบิ่งล่ำเลียงนั่งหมาขาวจากทีมงานเรื่องอีรานนำแสดงโดยไม่ไงย่องเป็นหมาครับขอแจกตัวมือแน่พี่น้อง
อย่าตอบ ข่อยบ่เป็นข่อยสิมาอยู่น้ำแมนนกเอา ข่อยสิมาอยู่น้ำเสียงอีสาน
เอาบอกสัด
เอา
หมายความว่าไงเจ้าหักหลังข่อยตี
กูอยู่น้ำแม่นกมาสามสิบกว่าปีแล้วแล้วบ่ให้กูเป็นหมาจะเถื่อไว้ ไปอยู่น้ำเลี้ยงอีหลานข้าวเดียวสิกูเป็นหมาว่าเป็นแม่มันกูบ่ไปแล้วเนาะเอาชาลี่เนาะไอ้ชาลี่เนาะเอามาอยู่น้ำกันเนาะไอ้
แต่ที่มึงเจ้าคือบ่มาข่อยอยู่นี่
เอา
โอ้ เป็นผู้ใหญ่พ่อใดเนาะเจ้าเนาะนี่บอกเขาว่าหมาไรเจ้ากินเขาไรเฮือน
นั่นแหละมันจะอ้วน
ไปรถผู้เดียวเขาบ่ได้เงิน
นั่นกูได้เป็นหมากูดีน้องแม่น้องเนาะน้องแม่น้องเนาะ
ไปเลย อย่าไปเฮาอย่ามาใกล้เขา
พญายงเจ้าตัดสินใจถึงแล้ว
แน่นอน
ว่าได้เล่นเป็นหมาสิไปเล่นเป็นหมาเห็นอย่างเขามีศักดิ์ศรีพ่อเรื่องล่ำบ่อึดบ่อยาก
นั่นละ
คันเจ้าตัดสินใจมาอยู่น้ำข่อยข่อยซื้อรถให้เจ้าฟรีคันหนึ่ง
ว้ายสวยเห็นว่ากูได้รถฟรี
ให้ให้ให้ข่อยน้ำเนี่ยข่อยขี้ข้านสุก
สิได้เศร้าทรงบัดนี้แล้วเจ้าก็สิได้รถคันหนึ่ง
โอ้ยก็มีสำนันหรอว่ามีไฟไปเศร้าเศร้าเศร้า
มาเด้อใครอยากได้รถมาเด้อ
บ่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 ไปไปดอก
เอาวิเศษ
เอาเด้อ
เอารถตัวดิ
เอาไปยังไงเนี่ย
เอามาหยังเตี้ย
อยากได้รถ
โอ้ได้ยินว่าของฟรีถึงว่ารถหมอนี่บ่มักแต่ซ่องผับปลา นั่นนั่นนั่นข้านข้านข้านงงๆอยู่หันเฮ้ยเฮ้ย
มอด
แม่นับหนึ่งถึงสามให้โอกาสเมื่อสุคนผู้ใดมาอยู่เสียงอีสานคือโตให้พ่อ
มึงกินหอยแต่เหิงมอด
อยู่ไปหรอก
หนึ่ง
อุ้ยหนึ่งละเด้หัวหน้า
สอง
ฮอดสิบ
สองละแม่หัวหน้าสอง
พี่จืนสองครึ่ง
สองเครื่องละเด้หัวหน้า อันคือจังสี่ดอกหัวหน้า อันเนี่ยผมกับยุพุ่นน่ะนะ นี่สิไปหมองอื่นว่าได้ดอก
ไปใส่บ่ได้ดอก มันยันเมียบักดี
ว่าอย่าง
ฟังแม่ฟังแม่บัดนี้สามัคคีคือพลังเด้อ
โอ้ โอ้
ฟังพวกแม่ผู้เดียว แม่ยายตัว
ลูกขึ้นไปลูกลูกขึ้น
หูแตกบ่ได้ยินบ่แม่เบาบังหันแม่ยายนกเบาบังหัน ฟังความข่อยผู้เดียวเจ้าเสนอหน้าแล่นไปยังข่อยบ่ได้สั่งให้มันตายอยู่หันเพียง เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย คอยเป็นยัง โอ้ยอีหยังมาเขาสิงข่อยเนี่ย สงสัยปอบเป็นยังลงไปแบบบ่รู้เรื่องเลยดิเนี่ย แม่ผมถูกผีขาวที่ได้โบ นี่ แม่ผู้ใดน้องนั่นเนาะ โอ้แม่ผู้ใดเนาะคือผมสั้นกากสาบจริงเนาะ จะหาแค่เห็นดอกในตุ๊ตุ๊มาหน่อยมาหน่อย เนี่ย ผมมีกล้วยมาฝากมีหน่วยเดียวนี่ละ หากแม่คือยังแม่กินจ้าเฮ็ดคุณลุน นะแม่เด้อ เรื่องจะผ่านเลิกให้มันผ่านใจช้า ก็บ่คิดว่าเขาสิหักหลังมันนะ คนมีโอกาสสิเริ่มต้นใหม่ดอก แค่นี้ขออภัยเด้อแม่เด้อจะต้นลงเงี้ย
ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าความคิด
พวกยังยุ่งเยอะ
พยายามปรึกษาบูตรงยามมือแรงพุ่น
บ่แม่นดอกแม่บ่แม่นดอก
เอ้ย
มันบอกจะไปเสียมัน
เราเครียดให้แม่ เครียดให้แม่ว่าแม่ให้ผมเอิญเราเสียว
บ่พอใจกันมองได้กระบอกสันตัวแม่ก็รับฟังเหตุผลลูกเต้าคือกันแม่
กระมองนี้
บ่แม่นมาเหตุกันแบบนี้
กระมองนี่แล้วแม่นกบักฝ่ายมันว่าคุ้มเอิ่นเซียวผมผมเลยเสียใจสนอก
อันนี้บทแสดง
ที่
ต่อไปนี้ให้ฟังข่อยพญายง
นี่
เฮาสิไปอยู่ไสจังใดสิแตกสามัคคีกันจังใดเฮาอยู่บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์คือกันอยู่นำกัน
โอ
อืม
มันบ่ทันได้ดังเพราะสิแยกวงดอกปอยฝ่ายก็ได้
้ อืม
ก็
เจ้านี่ก็เท่าซ่ากันกับข่อย